ล่าสุดวันนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซงจุงกิ ซองจุงคีได้เตรียมตัวเริ่มต้นครอบครัวใหม่อีกครั้ง โดยได้ออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีเป็นจดหมายลงในแฟนคาเฟ่ของตัวเองว่าสวัสดี นี่คือจุงกิ วันนี้ฉันทักทายคุณเพราะฉันต้องการแบ่งปันคำสัญญาที่มีความสุขและมีค่ามากกว่าสิ่งใด ฉันสัญญาว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับเคที่หลุยส์ซอนเดอร์ผู้ซึ่งอยู่เคียงข้างฉัน คอยสนับสนุนฉันและเป็นคนที่ฉันใช้เวลาอันมีค่าด้วยในขณะที่ดูแลกันและกัน เธอมีจิตใจเมตตาและใช้ชีวิตอย่างหลงไหลเธอเป็นคนมีเหตุผลและน่าทึ่งจนฉันนับถือเธอ ขอบคุณเธอ ที่ทำให้ฉันกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เราใฝ่ฝันที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันโดยธรรมชาติ เราได้พยายามอย่างมากที่จะรักษาสัญญาของกันและกัน และเรารู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจเมื่อชีวิตใหม่มาถึงเราแล้ว และในวันนี้ ด้วยความไว้วางใจและความรักอันลึกซึ้งที่เรามีให้กัน เรากำลังเดินทางกลับจากการจดทะเบียนสมรสเพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ ในตอนนี้เราสองคนจะเดินไปข้างหน้าอย่างสวยงามโดยหันหน้าไปทางเดียวกันฉันขอบคุณแฟนๆ ทุกคนอย่างจริงใจที่ดูแลฉันเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำตามความปรารถนาและการสนับสนุนของคีเอลแฟนคลับของซงจุงกิที่คอยให้กำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่ฉันตลอดอาชีพการแสดงของฉัน ฉันจะทำงานเพื่อบินให้สูงขึ้นในฐานะนักแสดงและบุคคลด้วยปีกของความรับผิดชอบและความหลงไหลที่มากขึ้น ฉันหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและมีสุขภาพดีจนถึงวันที่ฉันสามารถทักทายคุณได้ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม